สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะข้อเท้าหักเข้าในสัปดาห์ที่สองนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า เมื่อภาวะข้อเท้าหักผ่านสัปดาห์แรกเข้าสู่สัปดาห์ที่สองแล้ว เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร และห้ามทำอะไร เพื่อจะได้หายเร็วที่สุด ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำว่าเมื่อมีภาวะข้อเท้าหักเข้าสัปดาห์ที่สอง เราห้ามทำอะไรและควรทำอะไร และในภาวะนี้กระดูกเริ่มติดหรือยัง เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับความเข้มข้นของเนื้อหาในตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่สามดาวครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ คุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มในส่วนของคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับสัปดาห์ที่สองนะครับสำหรับภาวะกระดูกข้อเท้าหักในรูปแบบปกตินะครับไม่มีการหักกระดูกแบบเปิดหรือในผู้ป่วยที่คุมเบาหวานไม่ได้หรือเป็นโรคไตนะครับภาวะขนาดนี้ความแข็งแรงของกระดูกในรอยที่หักเนี่ย ยังไม่มีหรือมีก็มีน้อยมากนะครับส่วนสำหรับระยะ ของการซ่อมสร้างของกระดูกเนี่ย โดยปกติแล้วการซ่อมสร้างของกระดูกก็จะมีสามระยะนะครับระยะแรกก็คือเป็นระยะที่เกิดการอักเสบหรือ inflammatory phase ในระยะที่สองก็คือการซ่อมสร้างหรือ reparative phase ส่วนในระยะที่สามก็คือ remodeling phase หรือระยะทำให้กระดูกนั้นเจียเป็นแบบรูปร่างที่คล้ายเดิมนะครับในสัปดาห์ที่สองก็เป็นระยะเริ่มต้นของการซ่อมสร้างของกระดูกในรอยที่หักนะครับในระยะนี้ก็คือเราจะมีเซลล์ต้นกำเนิดตัวหนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็น osteoblast ซึ่ง osteoblast ก็คือเป็นตัวสร้างกระดูกใหม่ ไปยังกระดูกบริเวณตรงกระดูกที่หักนะครับก็เป็นการเริ่มต้นของการสร้างกระดูกที่มีรอยร้าวนะครับถ้าเราเอ็กซเรย์ตอนเรายังเห็นรอยร้าวของกระดูกที่แตกร้าวอยู่นะครับดังนั้นความสำคัญของระยะนี้คือเรายังไม่มีความแข็งแรงเราต้องรักษาความมั่นคงให้เกิดความแข็งแรงและกระตุ้นสร้างให้ตัวเซลล์สร้างกระดูกหรือ osteoblast ของเราเนี่ยมีการกระตุ้นสร้างและส่งเสริมการทำงานของเขานะครับซึ่งหลักๆก็คือในระยะนี้เรายังมีอาการบวมอยู่ได้นะครับเราก็ต้องระวังในเรื่องของอาหารเค็ม หรือในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะต้องคุมเบาหวานให้ดีนะครับไม่งั้นการทำงานของเซลล์ในการสร้างของ osteoblast ก็จะต่ำลงหรือในกลุ่มที่สูบบุหรี่ ก็แนะนำให้งดไปก่อนนะครับเพราะว่า บุหรี่อาจจะมีผลทำให้เลือดบริเวณเลี้ยงบริเวณที่เกิดการหักหรือการซ่อมสร้างนั้นต่ำลงทำให้ osteo บลาสตัวเซลล์สร้างนั้นก็จะไปได้น้อยลงนะครับ ซึ่งจุดเน้นของสัปดาห์ที่สองก็คือในกลุ่มแรกนะครับที่ต้องระวังคือ อ่าในกลุ่มของเฝือกเนี่ยเฝือกที่ใส่อาจจะมีการหลวมลงได้จากการที่มีความบวมน้อยลงนะครับ อาจจะต้องไปเปลี่ยนเฝือกเพื่อให้เกิดความกระชับ ส่วนในบางรายพอใส่ไปสักระยะหนึ่งแล้วมีการบวมอยู่เนี่ยอาจจะมีการถลอกของตาตุ่มด้านนอก หรือตาตุ่มด้านในหรือตรงขอบบนที่ติดกับตัวกระดูกหน้าแข้งนะครับ ต้องสังเกตดูดีๆว่ามีการเสียดสีหรือมีการคัน หรือมีอาการปวดหรือเปล่า อาจจะไม่เกิดการบาดเจ็บหรือมีแผลเปิดได้ ซึ่งอาจจะรบกวนทำให้เกิดการติดเชื้อที่ผิวหนังได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องไปเปลี่ยนเฝือกเพื่อให้เกิดความกระชับ และดูว่ามีแผลที่บริเวณจุดกดต่างๆ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนช่วงแรกที่มีอาการบวมเนี่ยเฝือกอาจจะเกิดความแน่นและไปกดเสียดสีผิวหนังตรงนั้นได้เช่นกันครับสำหรับการเดินในช่วงนี้นะครับ ก็แนะนำการเดินลงน้ำหนักแบบ ไม่ลงน้ำหนักก่อนนะครับ ก็คือ non weight อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นในกลุ่มของ forearm crutch หรือ axillary crutch นะครับ หรือในกลุ่มกลุ่มคนผู้สูงอายุที่ทรงตัวไม่ได้ อาจจะใช้ walker Newton เพื่อประคองในทุกสัดส่วนลดแรงในการเดิน หรืออาจจะใช้ walker ธรรมดาได้ครับ ในกลุ่มของที่ใช้ระยะนานๆไปในจุดสำคัญก็คืออาจจะปวดข้อมือได้ เราอาจจะใช้ในกลุ่มของผ้าพันในกลุ่มของผ้าพัน forearm crutch หรือผ้าพัน axillary crutch เพื่อลดแรงกระทำไปที่ข้อมือ เพราะว่าบางทีเดินน้ำหนักใช้ข้อมือหนักๆเนี่ยอาจจะให้ปวดการปวดข้อมือได้ ส่วนการเดินเนี่ยจะแนะนำเป็นแบบการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักไปก่อนนะครับ ในส่วนพอใส่เฝือกไปสักระยะเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดภาวะติดของข้อเล็กๆได้นะครับ แนะนำฝึกการ กระดกของข้อนิ้วเล็กๆในเฝือกนะครับ เพื่อลดการติดหรือมีผังผืดเมื่อเกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ใช้งาน และเมื่อเราเอาเฝือกออกแล้วอาจจะมีการติดของนิ้วเท้าได้นะครับ ส่วนการฝึกความแข็งแรงตอนนี้นะครับ เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อลีบเนี่ยในส่วนของการเกร็งของกระดูกเพื่อฝึกหรือ isometric เนี่ยก็จะแนะนำการฝึกการเกร็งของกล้ามเนื้อในกลุ่มของฝึกกล้ามเนื้อกดจิกของนิ้วเท้านะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกดจิกในระหว่างที่อยู่ในเฝือกนะครับ ส่วนการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่ผ่านการผ่าตัดมาแล้วนะครับ และความมั่นคงของข้อเท้านั้นสูงเนี่ยในระยะนี้สามารถฝึกการเกร็งของกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าขึ้น หรือกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าลงนะครับ เป็นการฝึกการเกร็งเฉยๆนะครับ ไม่ให้เกิดการขยับของข้อเท้านะครับ เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าขึ้นกับการเกร็งของกล้ามเนื้อกระดกข้อเท้าลงนะครับ ส่วนการฝึก ในกลุ่มของผู้ป่วยระยะนี้สามารถที่จะฝึกการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาได้ครับสำหรับตอนเข้าห้องน้ำก็ยังสามารถใช้ในกลุ่มของผ้าคลุมกันเปียกชื้นในเวลาเข้าห้องน้ำของทั้งใส่เฝือกหรือ Walker Boot ได้เช่นกันครับ เพื่อป้องกันภาวะอับชื้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในเฝือกหรือ Walker Boot ครับ สรุปในระยะ สอง อาทิตย์นะครับของภาวะกระดูกข้อเท้าหัก ความแข็งแรงของกระดูกที่รอยร้าวเนี่ยยังไม่มีหรือมีก็มีน้อยมากนะครับ ส่วนในระยะนี้ เซลล์ซ่อมสร้างเริ่มมาซ่อมสร้างบริเวณที่กระดูกรอยร้าวที่หักสำหรับอาหารการกินหรือชีวิตประจำวันที่ต้องระวัง คืออาจจะมีการบวมอยู่ได้เนี่ยเราจะลดการบวมโดยกินไม่กินอาหารเค็มนะครับ ส่วนอาหารหวานก็มีมีผลนะครับ ในกลุ่มของสูบบุหรี่ และใกล้คนที่สูบบุหรี่อาจจะงดไปก่อนนะครับ การลงน้ำหนักยังลงน้ำหนักไม่ได้นะครับ เป็นการเดินแบบไม่ลงไม่ลงน้ำหนักหรือ non weight ใช้อุปกรณ์ในกลุ่ม forearm crutch หรือ walker ได้นะครับ การฝึกการขยับก็แนะนำการฝึกการขยับของกระดูกข้อนิ้วเล็กๆ เพื่อป้องกันการติด ส่วนการฝึกความแข็งแรงสามารถฝึกกล้ามเนื้อ quadriceps หรือกล้ามเนื้อต้นขาได้ ในรายที่ใส่เฝือกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะฝึกการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนิ้ว ส่วนในรายของผู้ป่วยที่ผ่านการผ่าตัดและยึดและมีความมั่นคงแล้วนะอาจจะฝึกการเกร็ง ของกล้ามเนื้อในกลุ่มของกระดูกกระดกข้อเท้าขึ้น หรือกระดกข้อเท้าลงเป็นการฝึกการเกร็งอย่างเดียวนะครับ ไม่เกิดการขยับนะครับ
สำหรับใครที่มีภาวะข้อเท้าหักในสัปดาห์ที่ สอง ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการอุปกรณ์ในการดูแลภาวะข้อเท้าหักเช่น forearm crutch เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และถ้าหากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ